สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้นะคะร้านพูนเสมอมีรถเข้าใหม่นะคะ กุ้งก็เลยจะพามาอัปเดตรถทางร้านกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีรุ่นอะไรนะคะ อยู่ในหน้าร้านพร้อมขายกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าร้านนะคะสำหรับที่นี่นะคะ หน้าร้านที่นี่จะเป็นสาขาระยองนะคะ เบอร์โทรติดต่อสำหรับสาขาระยอง 063-4539224 นะคะ ส่วนเบอร์โทรสาขาลำปาง 0813662756 นะคะคันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น M7040 ปี 61 นะคะ รถเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะค่ะ ดูคร่าวๆนะคะ ปี 61 นะคะ ไมล์ 3,000 กว่าชั่วโมงนะคะค่ะเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ล้างเลยนะคะอันนี้จะเป็นรถรุ่น M7040 ปี 61 ชั่วโมงรถ 3,000 ชั่วโมงนะคะ ราคาขายยังไม่รู้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ อันนี้จะเป็นป้ายหน้าร้านของร้านพูนเสมออีกอันหนึ่งนะคะสำหรับรถหน้าร้านตรงนี้จะมีรถรุ่น L5018 นะคะ จะมีอยู่ 2 คัน รถรุ่น L50 จะประมาณปี 6061 นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 ปลายๆนะคะ ส่วนอันนั้นจะเป็นอีก 2 คันนะคะ จะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะค่ะถ้าลูกค้าสนใจเชิญเข้ามาเพื่อทดสอบระบบได้เลยนะคะสำหรับรถทุกคันที่วันนี้แนะนำไปเนี่ยจะมีส่วนใหญ่จะมีรีวิวแล้วนะคะ ขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมแยกกันได้เลยนะคะ เราจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดในคลิปนี้เยอะนะคะ เพราะว่าคลิปแยกเรามีหมดนะคะ ส่วน M7040 ยังไม่มีคลิปแยกรถเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี้นะคะค่ะรถแต่ละคันกุ้งจะไม่ได้รายละเอียดเยอะ ไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะ เพราะว่ามันจะมีคลิปแยกเดี๋ยวมันจะยาวไปสำหรับคลิปหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นรถรุ่น L4508 DI รถสภาพเดิมๆทั้งคันสีไม่ได้ทำนะคะ ปีประมาณ 53 นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดานิน่าและผานพวนนะคะอ่ะ <coughs> เดี๋ยวแจ้งไมค์นิดนึงนะคะ ไมค์จะอยู่ที่ประมาณ 2,001 นะคะ ถัดมาจะเป็นรถรุ่น M5000 นะคะ อันนี้จะเป็นรถขนาด50 แรงนะคะ ปี 51 นะคะ ราคา 49,000 อุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ รถคันนี้มีรถรุ่นนี้มีคันเดียวนะคะ ถัดไปจะเป็น L3218 SP นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 63 เป็นรุ่นคิสนะคะ ค่ะ ตัวใหม่เลย ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 600 ชั่วโมงนะคะสำหรับรถคันนี้ 349,000 บาทใบดันผานพรวนนะคะ น่าจะเป็นผานบุกเบิกคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทดสอบระบบ หรือว่าขอรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติม แล้วอยากจะติดจิตจะจองออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น L3218 เหมือนกันนะคะ L3218 นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถปี 63 นะคะ 600 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ราคาขายคันนี้ 379,000 ค่ะ ใบดันตัดหญ้าใหม่ของ LCS นะคะ รีวิวแยกมีหมดแล้วนะคะ ถัดไปก็จะเป็น L3218 รถรุ่น L3218 นะคะ จะเป็นรถที่ขนาด3 สูบนะคะ แล้วก็ 4 wheel และเป็นรถขนาดเป็นรถ 4 wheel ทั้งหมดนะคะ 2 เพลานะคะ3218 ของทางร้านนะคะ จะเป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ทั้งหมดนะคะ ปี 63 ราคาอยู่ที่คันนี้ราคาขายอยู่ที่ใบดันอย่างเดียว 299,000 บาทนะคะ ค่ะ ถัดไปจะเป็นรถรุ่น L3218 SP นะคะ ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่าว่าติด400 ชั่วโมงนะคะ 349,000 บาทใบดันผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้รถใหม่ๆ สภาพเดิมๆ ลูกค้าสนใจนะคะ รถสภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองนะคะ ราคาประหยัดไปเป็นแสนเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจเข้ามาเลยนะคะ รถถัดไปคันถัดไปจะเป็น L4018 คันนี้สวยมาก L4018 SP ปี 64 รถปีเดียว ยังมีประกันอยู่เลยนะคะ80 ชั่วโมงนะคะ คันนี้ราคา 479,000 บาทนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ รถสวยสภาพดูใบดันนะคะ สียังติดอยู่ แต่ละคันก็ไม่ได้บอกรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้แบบรีวิวทั้งคันแบบละเอียด เพราะว่าแต่ละคันเราจะมีรีวิวแยกลูกค้าสนใจคันไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีวิวละเอียดเนี่ยมันคลิปมันจะค่อนข้างยาวนะคะ อยากจะไปเร็วๆ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องดูเยอะ จะได้รู้ว่ารถทางร้านตอนนี้เป็นรถ เข้าใหม่นะคะ L3608 นะคะ เข้าใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย เพิ่งออกมานะคะ ราคายังไม่ทราบเลย แต่มีรถคันนี้แหละอยู่ที่ 200,000 ปลายๆ ลูกค้าสนใจ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 1,200 ชั่วโมงไหนๆเข้ามาดูหน่อยคันนี้อาจจะพาลูกค้าดูละเอียดนิดนึงนะคะ รถ 36 แรงเอาไว้สำหรับทำสวนทำไร่ทำนาก็ได้นะคะพาดูรอบคันละเอียดหน่อยนิดนึง เพราะว่าคันนี้ยังมันเพิ่งออกมาเลยยังไม่มี <coughs> รีวิวนะคะไฟท้ายไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่หมด หางยกทั้งหมดเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ ไม่มีรอยดามนะคะ รถคันนี้สวยๆ แห้งดีนะคะ เช็ค เช็คพวกรอยรั่วรอยซึมทุกจุดแล้วเครื่องเกียร์ดีนะคะสำหรับรถคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรมาเลย36ตอนนี้นะคะเพิ่งออกมาวันนี้ L36 เพิ่งเข้ามาใหม่มีอยู่2คันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวแยกนะคะ ค่ะถัดไปก็จะเป็นรถรุ่น B นะคะ รถรุ่น B 2704S นะคะ ราคา 349,000 ใบดันตัดหญ้าใหม่นะคะตัวนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ สีไม่ได้ทำเลย สวยรถใช้500ชั่วโมงนะคะ ถัดมา L4018 คันนี้นะคะจะเป็นรถเดิมสภาพเดิมๆเหมือนกัน 449,000 บาทนะคะใบดันผานพวนรถปี 63 ใช้งานประมาณ700ชั่วโมงใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้า แล้วก็คันถัดไปจะเป็น L4018 นะคะ 389,000 บาทนะคะรถประมาณปี 6061 ประมาณนี้นะคะแต่คันเมื่อกี้นี้ 449,000 ปี 63 นะคะ รถใช้งานน้อย 1,000 ชั่วโมงนะคะ <coughs> มีรีวิวแยกแล้วนะคะ รายละเอียดจะไม่ได้บอกครบนะคะลูกค้าอย่าโกรธกันเพราะว่าขอโทรมาขอเลยไลน์มาขอได้เลยนะคะเพราะว่าอยากจะไปไวๆ ถัดไปจะเป็น L3608 ที่กุ้งบอกไปว่ามันเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะคะ 200,000 ปลายๆลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลย L3608 พารีวิวละเอียดค่อยๆดูนะคะสำหรับรถคันนี้ยางหน้าเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ดู ห้องผู้โดยสารนะคะหลังคาเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวจะมีรีวิวแยกนะคะ เลยไปเลยค่ะเถิบไปเลยค่ะ <coughs> หางหลังนะคะไม่มีรอยดามไม่มีรอยเชื่อมอะไรนะคะชุดยกหางยกเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ยางหลังนะคะยังอยู่ในสภาพที่ดีใช้งานได้นะคะยังใช้งานได้อยู่นะคะอยู่ประมาณ 70% นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูสภาพเครื่องไปนะคะ สภาพสวยเลยนะคะลูกค้ายางหน้าเปลี่ยนใหม่ให้2ข้างเลยนะคะอยู่ 200,000 ปลายๆเดี๋ยวจะรีวิวแยกนะปีนี้ปีตัวนี้น่าจะปี5ปี55มั้งน่าจะประมาณเนี้ย55ถัดไปจะเป็น L4708 คันนี้ปี55ราคา 399,000 บาทใบดันผานพวนนะคะ มีรีวิวแยกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และตรงนี้จะเป็น L32 หมดเลย ลูกค้าที่สนใจเอาเข้าสวนทุเรียนนะคะ รุ่น L3218 กุ้งแนะนำเลยนะคะ มันเป็นรถขนาดอเนกประสงค์นะคะ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เหมาะกับสวนทุเรียนนะคะ หรือว่าจะเอาไปปลูก เขาเรียกอะไร ผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยทำสวนผักสวนครัวทำสวนผักอะไรได้หมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะคะ ฝั่งถัดมานะคะ ถัดไปก็จะเป็นรถรุ่น L3608 SP นะคะ คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะคะ 329,000 บาทนะคะ ปีประมาณปี 58 นะคะ แล้วก็คันถัดมาก็จะเป็น L5018 499,000 บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ L5018 ราคา 489,000 บาทนะคะ สวยๆเลย L5018 ตอนนี้มีให้เลือกหลายคันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกุ้งแนะนำเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 489,000 นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยสำหรับคันนี้มีคลิปรีวิวแยกแล้วนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากจะรู้ตัวไหนโทรมาเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งอาจจะไม่ได้บอกละเอียด เพราะถ้าบอกละเอียดทุกคันนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณคันละ4นาทีมันปาไปเป็นชั่วโมงเลย แล้วเดี๋ยวลูกค้าแบบต้องดูคลิปยาวๆเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในงานข้างในกันนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นโรงรถนะคะที่เด็กๆเขาจะเก็บงานกันอยู่ช่างนะคะ จะเก็บงานกันอยู่ ตอนนี้มีรถอะไรที่เก็บงานอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกับลูกเผื่อลูกค้าจะได้รอนะคะ
กายทิพย์ของหลวงพ่อจุนก็กลับเข้าร่างกาย
เนี่ยตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นเก็บผานมือสองยังพอมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ
จุนปรากฏอยู่
แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นคันรุ่น B2420 ที่กุ้งเอามารีวิวนะคะ ตอนนี้เอามาเก็บเอามาเช็ครั่วเช็คซึมกันนะคะ
ไม้ที่ลงอักขระสองด้านมายื่นให้พร้อมกับกล่าวว่า
ค่ะ
ทำมาให้ท่าน มันจะเป็นประโยชน์
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบหรือว่าจะจับจองออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ มีรถจริง ร้านมีอยู่จริง ไม่ต้องกลัวนะคะ แถมจัดส่งรถแบบ ตรงปกแน่นอนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น L36 ที่กำลังจะออกอีกคันหนึ่งนะคะ ค่ะรอเหลือใส่หัวอย่างเดียวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาดูตรงนี้นะคะ จะเป็น หางตัดหญ้านะคะ ซึ่งเป็นตัวอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุดของร้านนะคะ เป็นหางตัดหญ้าของ LCS นะคะ เริ่มต้นที่ขนาด 80 เซนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ถัดไปจะเป็นขนาดตัวนี้1เมตร10 เซนนะคะ ราคาขาย 25,000 บาทนะคะ ค่ะ ของเพิ่งเติมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาด1เมตร20นะคะ ราคาขาย 26,500 นะคะ หัวเกียร์ใหญ่ หัวเกียร์60 แรงนะคะ แล้วก็ขนาดสุดท้ายนะคะเมตร40นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีทุกขนาดนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สนใจคันไหนโทรมาถามได้เลยนะคะ รายละเอียดมีทั้งหมดนะคะ แต่เราจะแยกคลิปไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ